ไล่ละปลาไล่อะปลาไล่คือปลาเขาจะทำงานไง โอ้ยปลาอุ้มได้เว้ยเอ้ยเอ้ยแสดงว่าน้ำหนักผอมลง แสดงว่าผอมลงอุ้มได้แล้ว เออ ไปแว้นกันเร็วไปแว้นกัน อุ้มได้อุ้มได้แสดงว่าน้องผอมลงค่ะอ้าวพาเพลิน มีของมาส่งลูก เอาชามไปรับของก่อนเร็วเอาชามไปรับของก่อนเร็วเร็วพี่เขาเลยมาส่งมีเก็บตังค์ปลายทางไหม ขอบคุณครับ เอาไปขนมไปอวดพี่เหรอ พี่เขาไปแล้วไม่ต้องอวดแล้ว พี่เขาไปแล้วอดอวดแล้ว ก็บอกแล้วน้ำหนักเหลืออยู่ รัดคอเพราะป้าทำท่าน้ำหนัก 29.5 โล ชั่งเมื่อวานนี้ น้ำหนักน้องลงเงินในกระเป๋าแม่ก็เบาลงด้วยเหมือนกัน โดนค่ารักษาหูไปหลายตังค์เลย
แล้วไหนที่น้องน้องสารพงษ์เนี่ย
ถูกใจเลยดิจอยติดใจแล้วมั้งเนี่ย รู้งี้ขึ้นนานแล้วใช่ไหม สงสัยต่อไปต้องไปแว้นกับป๊าแล้วมั้ง มา ลงมาได้แล้วลูกหมดเวลาแว้น <laughs>